ทีนี้กู <laughs> เหยียดไปองค์ชายตายตกร้านกู ไอ้นู่นหนุ่ยตายนี่ไม่ปลื้มแรงเหยียดแม่เจ้าว่า องค์ชายตายตกร้านกู ตั้งสติ กูต้องตั้งสติวิริยะแล้วไหว้พระพุทธองค์ผู้ทรงสิ้น เดี๋ยวกูต้องไปแจ้งกำนัน แจ้งกำนันเกตว่าตายลงจ้องจอบ คนที่กูไปแจ้งกำนันเพื่อเด็กมันนี่แหลนรุดเดี๋ยวกูพาไปกลุ่มป้าไว้ก่อน เด็กตามนี้ไม่ได้ไร แย่งบงในนั่งแล้วเดี๋ยวดุดรูปนั่งแล้ว อันตราย เดี๋ยวกูไปแจ้งกำนัน แจ้งกำนันให้เรียบร้อยไอ้นู่นหนุ่ย ชอบไอ้นู่นหนุ่ยเหยียดแหม่มกลุ่มชอบมูนี่เอาปะนั้น แหม่มกาติดกาติดไม่ขึ้นเหยียดแหม่มตายจะมั่งกะเดียมึง เวทหน้ากู เบอร์ตูกำนันเกตไอเตียก้อยกระดานเดี๋ยวไปแจ้งกำนันว่าตายจ้องจอบแล้วดิ ตายโหงแล้วกูขวานกูตกตรงไหนวะ หลุดมือ โอ้ <laughs> ขวานกูอยู่นี่นี่เอง เฮ้ย ยัดแม่ตายสองศพ ถ้าองค์อินทราบถึงเรื่องนี้แล้วแล้วก็กูตายโหงแน่ โดนปลดยศจากสีเก้ากู ได้เป็นพนักงานราชแน่นอน กูจะทำยังไงดีวะ โอ้คิดออกแล้ว <laughs> กูรามสูรนี่วะกูมีเวทมนต์คาถา เดี๋ยวกูไปตามหาวิญญาณก่อน ตายใหม่ๆยังสดๆอยู่ วิญญาณยังไปไหนไม่ได้ไกลหรอก เรื่องแบบนี้มันกิ๊กก๊อกเกินไปสำหรับเทพแบบกู เจอแล้วอยู่นี่นี่เอง อ๋อ ไปโดนวัวตัวหนึ่งด้วยหรือวะเนี่ย เอาเดี๋ยวจัดการใส่คืนร่างให้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฟื้น โอ้ อนันตปัจเจเยอปติเตเตนะอปัจจยาละปฏิตาตาเนอปัตติโตอปติตืดตืด โดนคาถากูก็ไปไฟเกือบดับเย็ดแม่ เอา อีกวิญญาณหนึ่ง อยู่ไม่ไกลอะ ไม่ทันถึงคลองชี มานี่ก่อน โอ้ยโดนคนหล่อซะด้วยเว้ย เอาเข้าร่าง โอ้ อานันตบาทเยติเตเตนะอปัตจัญญาอปติตาตันเท อปัตติโตอปัตติพืชพืช ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาหม่องตาลิงถือลูกท้อ มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่คิดทานิดเจ็บหน่อยอร่อยแน่ หน้าที่ของกูก็พาขวานกูกลับ ก่อนที่องค์อินจะทราบถึงเรื่องนี้พวกมึงก็ฟื้นซะก่อน <laughs> ไปเล่นขวานคว้าหน้าดำต่อกูไปแล้ว อีชา ไอ้มัวจะไม่ ไอ้ เหมือนว่า โอ้ย ไรวะ เปรียเดียวอย่างแม่กูจำได้ว่าชวนองใจกินน้ำเดียวดิ เกินไม่กูอยากมันนั่งวับเดี๋ยวมันโตกว่าป้าอะไรปะนั้น โอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำไมมัน ปวดไปหมดทั้งตัวแบบนี้ เมื่อกี้ก็คุยกับพี่นุ้ยดีๆอยู่เลย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ เชี่ยงใครวะ หานี่มัน อะไรกันเนี่ย อะไรวะ ไม่ได้แล้วเราตาฝาดไปเองเนี่ย นั่นมันร่างของเรานี่ แล้วนี่เราอยู่ในไหนอะ นั่นกูอย่างเดียว ก็เอาจอกมาตั้งไว้วะ เอาไม่ดีก่อน พี่นุ้ย กราบเอาแล้วตายหาแล้ว อันน้ององใจใช่แล้วครับพี่ ตายโหงแล้วแบบนี้ไม่ตันตายโหงตีน้องเออแต่ว่า เจ็ดจ้าบะ โอ้ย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 กางเกงยิบก้อย นี่ก็หมายความว่าผมมาอยู่ในร่างของพี่นุ้ย และพี่นุ้ยไปอยู่ในร่างของผม ปังก็แล้วแล้วก็โลก ทำยังไงกูก็ไม่รู้จำปลื้อได้ หนุกใจโตโลกังแล้วทีนี้ บอกแล้วว่าอย่ากินโกยุกโกยุกกันป้าเพื่อน กินหมากไม่ได้อย่าลืมไปแลมใจตุ้งต้องตุ้ง อย่ามัวทำเป็นเล่นอยู่ครับพี่นุ้ย แล้วทำยังไงกันต่อไอ้เจ๋งไปน้อยแล้ว มาทางนี้ก็มาทางนี้เดี๋ยวตามผมมาทางนี้ตายตรงซับ เดี๋ยวกำนันบอกแจ้งตำรวจมาเรียบร้อยโอเคครับโอเคเดี๋ยวมาทางนี้ มาแล้วพี่เท่งอะ ฮ่า ฮ่า ฮ่าอะไรกันวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า โรเปรตอะไร นี่ไม่ตายกันตีไอ้นู่นนุ้ยกันแล้ว ไอ้ตายปลื้อนี่ยืนเปรตกันอยู่นี่ไม่ตายตี เอา กูน้อยทราบเด็กเดียว กว่าป้าปันปลื้อแล้ว เห็นน้องคงใจฮัดแรงตายแล้ว มึงไปจ้อนเปรตอะไรลาวไอ้นุ้ยเปรตอะไรลาว เดี๋ยวยัดแม่ไม่ได้ปึ๊ดนี่แป๊บเดียวนี่กูไปตามมาเด็กเดียวกูหวามกว่าป้าตายกันหมดแล้ว นี่กูรับมาตึงนึงมึงไปจ้อนไอ้น้องงงใจตามไอ้ร้อยลาว ยัดแม่ไม่ก้าวก้าวไม่รู้จักเตะจุ้งเตะตั้มกูเลย นี่ ตายโหงกันแล้วทีนี้ กูว่าต้องตายแน่นอน โอรสแกปืนมาก่อน ไอ้เต็งก็มากับหล่นมาถึงไม่ก่อนตุ๊บเอาตุ๊บเอา เฮ้เต็งกูโยเด้ กูโยในทะเบียนนอจอตามพื้นนี้จะแล้ว น้องคงใจครับก็ ครับต่อไว้ประธานอภัยโทษครับแต่ว่าอย่าไปตามไอ้นู่นนุ่ยมันกว่าป้าได้อย่าไปเจือมันเองกับแต่มัน ลูกมันแต่ว่าได้เปลดเปลดเปลดติดยาเปลดบ่ได้ผมไม่ตั้งซ้อน มึงอย่านักแรง ยัดแม่ตั้มไปแรงกลางมายัดแม่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตายแน่ๆปะนี้ต้องตายแน่ๆไม่น่ารอดกว่า คือพี่เท่งครับไอ้ยะ ยัดแม่มึง แรงกลางตำบ่ได้บ่ดอ เครื่องประมาณว่าจริงเล่นตะกัวตีเดียวเลยมาเลย ยัดแม่มเจ็ดจัวโกด11จัวเก้านู่นแหละ คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับพี่เท่งพี่เท่งฟังผมก่อนอย่าตบเอาตบเอาแบบนี้ นะ เดี๋ยวเวลาผมจะมีอารมณ์น้ำโหขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ ผมน่ะมาอยู่ในร่างของพี่หนูนุ้ย ตอนที่ฟ้ามันผ่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาอยู่ในร่างของพี่นุ้ยแต่เราตื่นขึ้นมาแล้วสลับร่างกันแบบนี้ผมจะทำยังไง จริงเจ้าตาตัง น้อย องค์ใจครับ น้อย องค์ใจครับ ตอบปิดก้นกูหยัดแหม กราบก็ประทานอภัยโทษเป็นอย่างชุ่งและกากระต่ายวายกระโดดเรื่องน้ององค์ใจ นี่ไม่รู้จริงๆ ไม่เป็นไรครับพี่เท่ง มือผิดครับไปยกเอากรรไกร ชาใจให้กู โอ้นี่เรื่องราวมันเกิดปันนี้แล้วต้องเราทำหรือก็นั่นเราจะทำยังไงกัน ไม่จินเลยกูกว่าป้า ไอ้หนุ่ยแรงเจียงโลกกูไม่จินเลยว่ากูจะรับรางโยนี่แล้ว ตาปนันต้องแก้ไปเพราะว่าผมแจ้งเจ้าหน้าที่ไปเต็มหมดแล้ว ตัวเดียวนี้มากันเม็ดกำนั่นเก็ดกำนั่นกดกำนั่นมัวเม็ดมากุดคิดกดเก็ดกุดคิดกดเก็ดมาเป็นยัน ซึ่งเราต้องไปข้างหน้าก่อน ไปข้างหน้าไปไหนครับ เดี๋ยวเราก็ไปว่าห้าเตปูมีวิชาอาคม สมัยนี้มันยังมีถึงว่าเป็นยุคสมัยใหม่ ผมว่ามันต้องจ้ามาแต่เราจะได้คืนจะรับร่างเหมือนเดิมได้ ถ้าแบบนั้นก็ไปกันเถอะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาที่ก่อนไปก่อนกับน้องไป รู้สึกภูมิใจตัวเองที่ได้อยู่ในเรือนคนหล่อ ไม่รู้หนังเอิญปันปลือแต่ว่าหนังกูไอ้หนูนุ้ยได้อยู่ในตัวหล่อเว้ย <laughs> แล้วถ้าเจอพระเอกกูอึดจะแม่งปฏิเจงจะละเมาแน่ เรื่องเอิญในหนูนุ้ยไม่ได้เรื่องนี้กูรับเกยรอไปเลย งอแล้วมันเกิดเรื่องร้าย พอยาย มาใกล้กลับ งอมันเกิดเรื่องไรมาไกลกลับเปลี่ยนสลับซับกลัว เรียกว่ามัวซับซ้อน ฟื้นคืนกายแต่จิตใหญ่ก้าวผิดคน มืดมัวมนในอ้นทาง จะง่ารางก้าวกลับคืน เป็นกรรมเก่าหนหลังแต่ปางน้อยไม่รู้ได้นึกอนาถ งอเรามีอาจจะฝ่าฝืน แล้วแต่ต้องมีหนทางสักวันคืน แต่ต้องมีหนทางสักวันคืนแล้วตั้งใจตื่นจากความตายตะนอง แล้วนั่งก็ยายเรื่องเรา งอตั้งใจตื่นจากความตาย นั่งจะยายเรื่องราว